กัจจายนไวยากรณ์แบ่งออกเป็นเจ็ด กัณฑ์ ตอนนี้เรามาถึงตอนที่เจ็ดกิตวิธานกัณฑ์เป็นกัณฑ์สุดท้าย ในกิตวิธานกัณฑ์มีหกกัณฑ์รวมหนึ่งร้อยห้าสิบสูตร คำว่ากิจวิธานะมาจากกิจรวมกับวิธานะ แปลว่าวิธีของกิจปัจจัยมีวิเคราะห์ว่า สีสานัง กังขัง กิรติ อาปาเนติติ กิโต หน้าที่ปัจจโย ชื่อว่ากิจเพราะนำความสงสัยของสิออกไปได้ ได้แก่ปัจจัยมีนับเป็นต้น มาจากกิรธาตุวิเขปเนนให้การซัดไปรวมกับตาปัจจัย ลบพระพยัญชนะที่สุดธาตุกุวจิธาตุ กิตานัง วิธานัง กิพพิธานัง วิธีของกิจปัจจัยทั้งหลายชื่อว่ากิพพิธานะ ในคัมภีร์เพทจินตาดีกากล่าวไว้ว่า ปัจจยัง หิ ทิสวา สาตเน นิราสังโก โหติ จริงอยู่เมื่อลูกศิษย์เห็นปัจจัยแล้วย่อมเป็นผู้หมดความสงสัยในสาธารณะ ฉะนั้นที่ชื่อว่ากิจจึงได้แก่กลุ่มของปัจจัยที่ลงหลังธาตุ นักศึกษาจะหมดความสงสัยในเรื่องสาธนะ เมื่อเห็นรูปศัพท์แล้วรู้ว่ามาจากปัจจัยอะไร ก็จะบอกได้ทันทีว่าเป็นสาธนะอะไร ซึ่งจะช่วยให้แปลถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริงได้ กิจพิธานกันนี้มีปัจจัยสองกลุ่มคือ หนึ่ง กิจปัจจัยมีปัจจัยห้าตัว สอง กิจปัจจัยมีปัจจัยแปดสิบหกตัว เหตุที่ได้ชื่อว่ากิจพิธานกันเพราะการนำเอาชื่อของกลุ่มกิจปัจจัย ซึ่งมีปัจจัยเป็นจำนวนมากกว่ากลุ่มกิจปัจจัยมาตั้งเป็นชื่อของกันนี้ เช่นแปลงตาเป็นว่าคือกุวจิธาตุ แปลงวะ วะ เป็นพัพพะ คือจะสับ ใน โททัสสะจะ กิจพิธานกันที่หนึ่ง ธาตุยากมาทิมมหิ โน สัญญายมนุ ทุเรทธาจะอิง สปโตนวุตวาวิวา วิสารุชปทาทิโตนะ ภาเวจะ กวิจะ ทราทิหิรัมโม ตัสสีลาทิสุนิตวาวี จะ สัทธกุทัจจละมันทัตทารุจาทิหิ ยุ ปาราธิคมิมมหา รู ภิกขาทิโต จะ อนัตตยทีนังนุโก นุนิคหิตังปทันเต สังหนายยายาวาโร โค รัมมหิรันโตระทิโน ภาวะกัมเมสุตพานิยา นโย จะ กรมหาริจะ ภูโต พะพะ วัฏะ มัทะ ขมุ ยุชะ ครหาการาธิหิ ชะชะ มะมะ คะคะ ยะเห ยะ ยา คาโร วา เตกิจจา อัญญกิจ นันทาทิหิ ยุ กัตตุการณปะเทเสสุ จะ ระหาทิโต นะ อิติกิพิธานะกัปเปปทโมกันโท กิพพิธานกันที่สอง นาเทโยเตกาลิกา สัญญายังทาทาโต อิ ติกิจจาสิอิเถ อิทิยมติยโยวา กระโต ริริยะ อติเตตะตะวันตุ ตาวี ภาวะกัมเมสุ ตะ พุทธคมาทิเถกัตตริ ชิโตอินัสปลัทธะ สุปโต จะ อีสังทุสุหิ คะ อิจฉเทโสสมานะกโตเกตุ ตเวตุง วา อรหสักเกทิสุ จะ ปัตตวจเนอละมัตเถสุ จะ ปุพพะ กะเล กะกะตุ กานัง ตุ นะ ตวานะ ตวา วา วัตมาเนมานันตา สาสาติหิ รัตุ ปาทิโต ริตุ มานาทิหิรา ตุ อาคามา ตุโก ภเพ อิกะ อิติกิพิธานกัปเปทุติโยกันโท กิพพิธานกันที่สาม ปัจจยาธนิฐา นิปาตนาสีฉันติ สาสทิสโต ตัสสริโถ จะ สา ทิ สันตปุชะ พัญชะ หันสาติหิ ตโถ วัสโต อุทะ วัสสวา วุ ทัทพเห หิ ทะ ทา จะ พัญชโตคโค จะ ภุชาทินามันโต โนทวิ จะ วจวา วุ คูปวทีนันจะ ตราทิหิอินโน พิตาทิโต อินะอันนะ อินา วา สุสาปจสกโต กะขะ กะกา จะ ปะกามาทิหินโต จะ ชนาทินามา ติม มหิ จะ ขมะ คณะ อนารมาทินามันโต ระกาโร จะ ทาปานามิอี จะ หันเต หิ โอ หัสสะ โร วา อัตหานาหานัง อิติกิพิธานกัปเปตติโยกันโท กิพพิธานกันที่สี่ นมหิ รัญชัสสะ โช ภาวะกรเนสุ อนัสสคาโต วัโทวาสปุรัตถะ อาการันตานามาโย ปุระ สมุปะ ปาริหิ กโลติดาสะ ขะ ครา วา ตะปุลัจจเยสุ จะ ตะเวตุนาทิสุ กา ขมะ คณะ อนาทินัง ตุง ตัพพาทิสุ นะ สัพเพหวิตุนาทีนัง โย จนะนะเตหวิรัจจัง ทิสา สวานะ สวา นตโลโป จะ มะ หะ ทะ เพหวิ มะมะ ยะหะ ชะชะ พะพะ ทะทา จะ ตัทธิตะ สมาสะ กิตกา นามวาตเวท นาทิสุ จะ ทุมมหิ ครุ ทิโค จะ อัคคารหิ กระ ยถาคมะ มิกาโร ทัทนตโต โย กุวจิ อิติกิพิธานกัปเปจตุโถกันโท กิพพิธานกัณฑ์ที่ห้า นิคหิ ตะ สังโยคา ทิ โน สปวัฏฐะ เค คี สทัต สะ สีทัตตัง ยชัสสะ สรัสสิ ตะ เท หะจตุฐานะมันตานังโท เท โททกาเร คหัสสะคระเน วา ทหัสสะโท รัง ทาตวันตัสสะโลโปกวิม มหิ วิทันเต อู นมการานมันตานังนี้ยุตตมหิ นกะคัตตังจะชานวุมหิ กรัสสะ จะ ตะตัง ตุสมิง ตุง ตุนตะเพตุ วา การิตัง วิยะ นานุพันโท อานกา ยุนนยูนัง กะคาจชานัง อิติกิพิธานกัปเปปัญจโมกันโท กิพพิธานสุตังนิธิตัง กิพพิธานกัณฑ์ที่หก กัตตริ กิจ ภาวะกมิมสุ กิจจะ กตะ คะ ตถา กมนิ ทุติยา ยัง กโต ขยาทิหิ มันมจโต วา สมาธิหิทะ มา คาสุปทัสเส วา มสุ สะ สุ สะ จชระจเช รา อาปุพพจรสะ จะ อลกละสเล หิ ละ ยา ยานะ ลานา มัทิสะ ทัสสะ โล จะ เปสา ติสักขะ ปัตตกาเลสุ กิจจา อวัสกาทมิเน สุ นี จะ อรหะ สักเกาทิหิ ตุง วชาทิหิ ปปัชชาเทโย นิปัจจันเต กาวิโลโป จะ สัจชานัง กะ คา นานุพันเท นุนาทิหิ ยุ นวยู นะ มนา นานา กา นานกา สการิเตหิ จะ อิยตะ มะ กิ เอสานะ มันตสโร ทิขัง กุวจิ ทิสสะ คุนัง โท รัง สักคี จะ พยาธิหิ มติ พุทธิ ภูชาทิหิ จะ กโต เวปุ สี ทวะ วมุ กุ ทา ภู หาวาทิหิ ทุ ตติมะ นิมา นิพพเต อโกเส นามหานิ เอกาทิโต สกิสสะ กะขตุง สนัสสุ นัสโส นวานุ วา นูนุ นะ คุณา นา ตรุณสะ สุสุ จะ ยุวัตสุ วัตสุ มุวานุนุนา กาเล วัตมานา ติเต นวาทโย ภวิสติ คมาทิหิ นี คิน กริยายัง นวุตาโว ภาวะ วาจิมมหิ จตุที กัมมนิ โน เส เสสสังนตุมานา นา ชทาทิหิ ตะ ตรัน วัฏาทิหิ นิโต คเน มัทาทิหิ ตติติโย อุสอุ รัญชะ ทังสานัง ทังสสะ ทัตโท ทัถา จะ สุวุ สานะ มุวุ สานะ มะโต โท จะ รัญชุธาทิหิ ทะ ทิทะ กิ รา กุวจิ ชทะโลโป จะ ปฏิโต หิสะ เฮรัน หิรัน กัจยาทิหิ โก คาถา มัคขมานัง ขันธะ นทะ ขันธา ปตาทิหะ ยะลัง ปุถัสสะ ปุถุ ปถา โม วา สสวาทิหิ ตุทโว จยาทิหิ อิวะโร มุนาทิหิ จิ วิทาทิหะ ยุโร หนาทิหิ นุนุตโว กูตาทิหิ โท มนุ ปุระ สุนาทิหิ อุสา นุสิ สา อิติกิพพิธานกัปเป อุณทิกัปโป ชัตโทกันโท อุณทิสุตตัง นิธิตัง กัจจายนะสุตตัง นิธิตัง
โปรด subscribe ติดตาม คอมเมนต์ มีข้อสงสัยเรื่องใดต้องการให้นำเสนอเรื่องใด เสนอกันเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ